อ่าสวัสดีครับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสุดท้ายในการเรียนเรื่องทิศและมาตราส่วนนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องเฉพาะเรื่องมาตราส่วนนะ อ่ามาดูเลยมาตราส่วนกับขนาดจริงก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าเขามีมาตราส่วนไว้ทำไมประโยชน์ของมันคือเอาไว้ย่อขนาดจริงเนาะให้อยู่ใน ที่เก็บข้อมูลหรือว่าเอกสาร ให้มีขนาดเล็กลงเช่นระยะทางรอบโลกทั้งหมดเขาจะเอามาเขียนจริงๆมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับหรือระยะทางจากจังหวัดสกลนครไปจังหวัดอื่นๆเราถ้าเราทำแผนที่มันก็ไม่พอในการเขียนในลงไปในกระดาษหรือว่า แมปใช่ไหมเขาก็ต้องมีขนาดย่อส่วนการย่อนี่แล้วแต่นะครับว่าขึ้นอยู่กับผู้ทำเอกสารว่าจะย่อขนาดไหนครูบัสให้ดูตัวอย่างก่อนยกตัวอย่างเนาะหนึ่งเซนติเมตรต่อสิบเมตรหมายความว่า ระยะทางในแผนที่หรืออะไรเอกสารที่เราดูหนึ่งเซนติเมตรจะเท่ากับขนาดจริงสิบเมตร ถ้ามันเยอะกว่านั้นสิบเซนเราก็คูณสิบเมตรเข้าไปว่าขนาดจริงเท่าไหร่นะครับอันนี้หนึ่งเซนติเมตรต่อห้าสิบเมตรหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยเมตรอันนี้หนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่ง กิโลเมตร ก็คือกิโลเมตร อันนี้หนึ่งเซนติเมตรต่อสิบกิโลเมตรหนึ่งกิโลเมตรเออหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรยกตัวอย่างอันนี้เลยนะ ยกตัวอย่างถ้าเขาบอกว่าหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรถ้าสิบเซนเราก็เอา หนึ่งร้อยกิโลเมตรคูณ หนึ่งร้อยเลย ใช่ไหมไม่ใช่ต้องคูณสิบเนาะเพราะไอ้นี่เพิ่มขึ้นสิบเท่าอันนี้ก็ต้องคูณสิบตามเหมือนกันก็ได้ หนึ่งพัน กิโลกิโลเมตรใช่ไหมเอามาดูตัวอย่างเลย ไม่ต้องพูดเยอะอ่านะครับอันนี้เป็นแผนที่เขากำหนดให้ทิศเหนืออยู่ตรงนี้เนาะทิศเหนืออยู่ข้างบนนี้นะครับแล้วก็กำหนดว่ามีจุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้นะเขาบอกว่ามาตราส่วน หนึ่งเซนติเมตรต่อสามกิโลเมตรแสดงว่าในแผนที่นี้หนึ่งเซนติเมตรจะเท่าขนาดจริงสามกิโลเมตรยกตัวอย่างนะครูบาถามว่า ให้นักเรียนเดินทางจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่ห้าเป็นระยะทางเท่าไหร่เนาะมาดูเลย หนึ่งมาหาสองอ่าได้หนึ่งแล้วเขียนไว้ สองมาหาสาม สอง สามมาหาสี่ หนึ่ง สี่มาหาห้า สองแล้วก็บวกกันเลยสองบวกสองเป็นสี่ ห้า หก หกเนาะหกเซนติเมตรหนึ่งเซนติเมตรสามกิโลหกก็คูณสาม นี่ไงตัวนี้หนึ่งเซนใช่ไหมมันบอกว่าหนึ่งเซนต่อสามกิโลเมตรก็อันนี้มันบอกว่าหกเซนก็เอาหกมาส่วนสามกิโลเมตรก็ตัวนี้ก็คูณกันไปหก สาม สิบแปดแสดงว่าระยะทางจริง สิบแปดกิโลเมตร นะตรงนี้จะมีลูกเล่นในการออกข้อสอบของเขาด้วยในการทำแบบทดสอบเนาะ เขาจะชอบลักไก่ถามหรืออะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างเลยนะครูบาถามว่า ฟังให้ดีนะถ้าเขาถามว่า จุดที่หนึ่งนี่เป็นบ้านของนักเรียนแล้วจุดที่สามเป็นบ้านของเพื่อนเขานักเรียนเดินจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สามไปเล่นแล้วก็กลับมาบ้านจะเป็นระยะทางเท่าไหร่ เห็นไหมไปเล่นแล้วก็เดินกลับมาแสดงว่าหนึ่งไปหา สามแล้วก็ต้องกลับมาด้วยอ่ามาดูขาไปก่อนหนึ่งสองสามเห็นไหมหนึ่งมาเล่นบ้านสามใช่ไหมหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามขากลับก็บวกอีกสาม เป็นหกเห็นไหมหกเซนติเมตรก็คูณสามเพราะว่าหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสามกิโลก็เท่ากับสิบแปดกิโลเมตรนะครับ อ่ามาดูตัวอย่างที่สองเลยวันนี้เรามีสามตัวอย่างเนาะ อ่าโอเค เขาถามว่าอ่ามาดูตรงนี้ก่อนมาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสองร้อยเมตรโอเคไหมมาดูกันครูบาถามว่าบ้านไปสถานีตำรวจระยะทางเท่าไหร่สังเกตตรงหน่วยให้ดีนะถ้าเท่าไหร่แบบนี้ไม่มีหน่วยก็แล้วแต่ว่าเขากำหนดยังไงนะมาดูกันบ้านไปสถานีตำรวจอ้าวแต่ว่ามาทางโรงเรียนเนาะ ก็มานี่เลยปึ๊บ ปึ๊บใช่ไหมก็เป็นสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้า เก้าเซนคูณสองร้อยเมตร สองร้อยเมตรนะครับเก้า สอง สิบแปด ศูนย์ สองตัวเห็นไหมเสร็จแล้วตอบเลย หนึ่งพันแปดร้อย เมตรอ่าลองดูข้อสอบถ้ายาก ลองดูถ้าเขาถามยากขึ้นอีกนิดนึงเนาะถ้าเขาถามว่า อ่าถ้าเรียนอยู่บ้านนี่จะไปสถานีตำรวจใกล้สุด ใกล้สุดนะเป็นระยะทางเท่าไหร่ มันมีสองทางให้เลือกใช่ไหมเราจะไปทางโรงเรียนหรือไปทางตลาดเราก็มาดูก่อนสองแล้วมานี้ไปอีกเก้า สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด แต่อันนี้ห้าบวกสี่เป็นเก้าแสดงว่าแน่นอนเราก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหม เก้า เก้าเซนคูณสองก็เป็นพันแปดเหมือนเดิมอย่างนี้นะเขาจะชอบลักไก่ถามเราแบบนี้ให้เราเสียเวลาคิด อะไรประมาณนี้นะครับ ในทางกลับกัน ถ้าเราอยู่ตลาดล่ะแล้วเราจะไปโรงเรียนทางไหนใกล้ที่สุดระยะทางเท่าไหร่เราก็มาดูถ้าไปทางบ้านก็สองบวกสี่เป็น หก แต่ถ้าไปทางนี้เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่เราก็ต้องมาทางนี้แล้วใช่ไหมแล้ว step ที่สองเขาถามว่าใกล้ทางไหนใกล้แล้วเป็นระยะทางเท่าไหร่เรารู้แล้วว่าทางนี้ใกล้หกเซนใช่ไหมหกก็ต้องมาคูณสองร้อยอีกนะครับ ก็เป็นหก สอง สิบสอง ศูนย์ สองตัวเห็นไหมเป็น หนึ่งพันสองร้อย เมตรหรือถ้าเขาถามว่าเป็นกิโลหลายพันสองร้อยนี้ เราก็เอา หนึ่งพัน มาหาร นะ หนึ่งพันสองร้อย เมตรเรารู้แล้วว่า หนึ่งจุดสอง กิโลยังไงเอามาลองดูตัดศูนย์ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ข้างล่างอีกตัดข้างบนอีกศูนย์หนึ่งตัวตอนนี้จุดอยู่นี้เลื่อนมาหนึ่งตัว เสร็จแล้วนะครับมาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับลูกๆตัวอย่างสุดท้ายกันเลย ตัวนี้เขาบอกว่า ระยะทาง ระยะทางอะไรเนาะ เดี๋ยวครูบาสปิดตัวนี้อ่าระยะทางมาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อแปดร้อยเมตรอ่ามาดูนะครับหมายความว่าในแผนที่หนึ่งเซนติเมตรจะเท่าขนาดจริงแปดร้อยเมตรเอามาดูกันเลยนะ อยู่ที่บ้านเพชรแล้วกันเพชรเขาบอกว่าเพชรไปบ้านมุกทางไหนใกล้ที่สุดและเป็นระยะทางเท่าไหร่ถ้าเพชรไปบ้านมุกมาทางบ้านหยกเนาะหก เห็นไหมหกตัวนี้เนาะแล้วก็มาสองหกเป็นเป็นแปดถ้ามาทางนี้แปดแล้วถ้ามาทางนี้ล่ะ ห้ากับสี่เป็นเก้าเออแน่นอนเรามาทางนี้ดีกว่ามาทางบ้านหยกดีกว่าแปด แปดเซนคูณกับแปดร้อยเมตรเนาะแปดร้อยเมตรแปดคูณแปด แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด แปด หกสิบสี่ ศูนย์ สองตัวเสร็จแล้วถ้าใกล้สุดเป็นระยะทาง หกพันสี่ร้อย เมตรหรือหก กิโลเมตรกับสี่ร้อยเมตรหรือ หกจุดสี่ กิโลเมตรนะถ้าถามจากเมตรเป็นกิโลนักเรียนให้เอา หนึ่งพัน มาหารเพราะ เพราะ หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรนะครับมาดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยเขาถามว่า เขาถามว่า พลอย เดินรอบแผนที่นี่หนึ่งรอบแล้วกลับมาบ้านตัวเองจะเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งรอบใช่ไหมเราก็บวกเลยฟืบห้าบวกหก เป็นสิบเอ็ดบวกสอง สิบเอ็ดสิบสองสิบสามบวกสี่สิบสามแล้วสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ใช่ไหมหกบวกนี้เป็นสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ด คูณแปดร้อยเอาศูนย์ไม่รอเลยสองตัวตรงนี้เนาะ มาจากตรงนี้นะครับศูนย์มาจากตรงนี้เราก็เอาคูณเลยแปดเจ็ดห้าสิบหกใส่หกทดห้า แปดหนึ่งแปดบวกห้าเป็นสิบสามเสร็จแล้วเอาหนึ่งสามหนึ่งร้อยสามสิบหกมาเติมเสร็จแล้วครับ เป็น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย เมตรนะครับสำหรับมาตราส่วนวันนี้เราก็จบลงแล้วนะสงสัยตรงไหนทักมาหาครูบาสได้เลยนะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ ข้างต้นตรงนี้นะ นักเรียนน่าจะมีกันอยู่ สำหรับวิดีโอนี้จบแล้วสวัสดีครับ